ทุกท่านครับ นี่คือเวลาที่ทุกคนรอคอย Here is the main event of the day. เป็นการชิงชนะเลิศในรุ่น Junior Middleweight 70 กิโลกรัมศึกครั้งนี้คือศึกแห่งชีวิตหนึ่งคนสู้เพื่อคนรัก อีกหนึ่งคนสู้ทั้งประเทศ คนแรก เขาบอกว่าไฟต์นี้เขาจะยอมตายในเวที เพราะเขาจะเอาเงินรางวัลไปรักษาภรรยาที่กำลังป่วยอยู่ ผมขอต้อนรับตัวแทนจากออสเตรเลีย The Fighting Pride of Australia ม้าพยศพันดุ แฟรงค์ จิออร์จี
แฟรงค์ จีออจี ม้าพยศพันดุ ประเทศออสเตรเลีย
คนหนึ่งสู้เพื่อคนรัก แต่คนนี้สู้เพื่อคนไทยทั้งประเทศ นักมวยไทยขวัญใจมหาชน เจ้าของสถิติเป็นนักมวยค่าตัวแพงที่สุดของประเทศไทย สถิติชก 234 ไฟต์ชนะ 201 Buakaw Por Pramuk
Buakaw Por Pramuk ดำ .com ประเทศไทย
โอ้โห เป็นภาพที่ประทับใจจริง ๆ ครับ การเปิดตัวของ Buakaw Por Pramuk ยิ่งใหญ่จริง ๆ ครับ และนี่แหละครับคู่ชกของเขาแฟรงกี้จิออจี้จากประเทศออสเตรเลียครับ อายุ 30 ปีครับ ชกมา 48 ครั้งชนะ 41 ไฟต์นะครับ ชนะด้วยการน็อก 26 ครั้งนะครับ คนนี้เป็น WMC Australian Champion ในปี 2010 ครับ เป็น Intercontinental Title Champion ในปี 2011 ครับ ในรอบแรกนะครับ ของ Thai Fight ปี 2011 ชนะบูเซลีคลอซาจากประเทศเซาท์แอฟริกา ในรอบ 2 ชนะเอบราฮัมร็อกคิมีจากสเปนไปแล้วครับ แล้วก็มาเจอกับคนนี้ครับในรอบชิง
ไปดูประวัติ คร่าวๆของบัวขาวนะครับ Buakaw Por Pramuk ชื่อจริงว่านายสมบัติบัญชาเมฆครับ 8 พฤษภาคม 2525 29 ปีเต็มครับ เป็นเด็กจากเมืองช้างสุรินทร์ครับ 174 เซนติเมตร 70 กิโลกรัม 413 ครั้งครับ ชัยชนะ 363 ครั้ง แพ้ 45 เสมอ 5 ครั้งครับ รอบแรกชนะแคเมรูน รอบที่ 2 ชนะฝรั่งเศสครับ โดยการสับศอกเข้าที่ปลายคางครับ อดีตแชมป์เวทีมวยสยามอ้อมน้อยรุ่น 126 ปอนด์แล้วก็รุ่น 135 ปอนด์ แล้วก็อดีตแชมป์ประเทศไทยครับ มีกำนันประมุขโรจนตันครับให้การสนับสนุน แล้วก็วันนี้คงจะมีแฟนคลับมาลุ้นมาเชียร์ให้กับบัวขาวเหมือนเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณตองพัทรมัยแล้วก็แฟนคลับจากญี่ปุ่นครับที่จะบินมาทุกครั้งมาให้กำลังใจบัวขาวครับ
ครับผม ไม่รู้จะมีช่อดอกไม้อีกหรือเปล่าครับ ครั้งนี้นะครับ ใน2รอบที่ผ่านมานี่มีหลายต่อหลายช่อเลยครับสำหรับ Buakaw Por Pramuk คนนี้
ครับ
แฟนเยอะจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือว่าทั่วโลก โดยเฉพาะที่ญี่ปุ่นนะครับ จะโด่งดังมากเดินถนนไม่ได้ครับโดนลุม
ก็มีแฟนคลับ ซึ่งเป็นพี่น้องชาวไทยที่อยู่ใน LA อยู่ในสหรัฐอเมริกาก็บินมาเชียร์ให้กำลังใจโดยตรงเลยนะครับ เราเห็นกล้ามเนื้อของบัวขาวนั้นเรามี นักวิทยาศาสตร์การกีฬาครับเป็น นักวิทยาศาสตร์การกีฬาประจำตัวของบัวขาวนั่นก็คือ ร้อยโทธีรวัฒน์ยิวยิ้มนะครับให้การฝึกปรือบัวขาวดูเรื่องของอาหารการกิน
ครับ
ดูเรื่องของ weight training ดูเรื่องของอาการบาดเจ็บแล้วก็เรื่องของจิตวิทยาด้วยครับแมทธิว
สมัยนี้นี่ต้องทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นโภชนาการ การดูแลสุขภาพจิตใจสำคัญทุกอย่างครับ ถึงจะมาในระดับนี้ครับ สุดยอดนักมวยไทยครับ
อย่างที่น้องแชมป์ได้เรียนไว้ครับ แฟรงค์จอร์จี้นั้นสู้เพื่อภรรยาแต่ว่าบัวขาวนั้นสู้เพื่อคนไทยทั้งประเทศครับ กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีปิยะเหลงสุดใจครับนี่เป็นประธานเทคนิคของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยเลยนะครับ ขึ้นห้ามเป็นคู่เอกคู่สำคัญเป็นคู่ที่แฟนๆรอคอยครับ คุณสันพิรมภักดีครับขึ้นไปถอดมงคลแล้วก็ ให้กำลังใจบัวขาวนะครับแล้วก็มีคุณธีรพัฒน์ลูกชายของกำนันประมุขครับน้องอุครับ ซึ่งเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นคนที่รู้ใจที่สุดครับนาทีนี้ ที่อยู่เคียงข้างบัวขาวมาโดยตลอดครับ ที่ไหนก็ต้องมีน้องอุนะครับไปให้กำลังใจเอาละครับมาลุ้นยกแรกครับ ว่าจะจบอย่างไรครับมวยคู่นี้
นี่แหละครับ main event ของค่ำคืนนี้ครับไทยไฟท์ปี 2011 รอบชิงชนะเลิศครับพิกัด 70 กิโลกรัม Buakaw Por Pramuk เจอกับแฟรงกี้จอร์จี้จากประเทศออสเตรเลียครับ
รอบรองนั้นเราเห็นว่าบัวขาวชกมวยมาแล้วก็น่าจะเป็นไฟท์ที่เขาเจ็บที่สุดในชีวิตครับ ตะเกียงด้านซ้ายเขาปิดไปหนึ่งดวงหนึ่งข้างนะครับ มาเจอกับแฟรงค์จอร์จี้ก็ถือว่าเป็นจอมพลิกล็อกอีกคนหนึ่งครับแมทธิว
โอ้โห โดนเยอะเหมือนกันครับในรอบรองชนะเลิศครับ เจอกับเอบราฮัมร็อกกี้นี่หน้าช้ำทั้งคู่เลยครับ จะเป็นอย่างไรในรอบนี้นะครับ ต้องระวังหมัดจอร์จี้ให้ดีครับ เพราะว่าหนักเหลือเกิน อย่างที่เห็นอยู่รูปร่างได้เปรียบครับตัวใหญ่ กล้ามใหญ่ครับ แน่นมาก
พอยืนใกล้ๆเราเห็นว่าเนื้อตัวบัวขาวนี่เล็กกว่าเยอะนะครับ แต่ว่ากระดูกชั่วโมงบินประสบการณ์นี่นะครับ จะช่วยให้บัวขาวเอาตัวรอดได้หรือเปล่า ต้นๆนี่ต้องสวมกันน็อกให้แน่นครับ สวมกันน็อกก็หมายถึงว่ายกมือให้สูงๆครับแล้วเจาะขาลงไปสองดอกย้ำเข้าไปครับพับนอก ซ้ายโอ้โหเฉียวหน้าจิ้มขวาอีกทีหนึ่ง
เน้นๆครับออกอาวุธไม่เยอะครับบัวขาวแต่ว่าเน้นๆไม่ว่าจะเป็นหมัดหรือว่าเท้าที่เฉียดใบหน้าไปนิดเดียวครับ ถ้าโดนก้านคอนี่อาจจะเสร็จเหมือนกันครับ
วันนี้กับวันรอบรองชนะเลิศที่ห้างอิมพีเรียล สำโรงนั้นคนละอย่างกันครับ บัวขาวเองก็ค่อยๆนวดไปนะครับ ค่อยๆสะสมความเจ็บปวดไป ไม่เร่งเพื่อจะเอาใจแฟนๆแล้วนะครับเพราะว่ารอบรองนั้น โดนบวกโดนแลกครับตาปิดไปเลยครับ
วันนี้ไม่เน้นสนุกครับเน้นชัยชนะครับ ยังคงนิ่งอยู่ครับ บัวขาวรอ counter attack ครับ จอร์จี้คว้าไม่ได้
แม่โดนแล้วไม่สะเทือนครับแฟรงค์จอร์จี้โดนแล้วเฉยๆโดนแล้วขยับเข้าหาครับ ซ้ายหน้าของบัวขาวดีดอยู่ไม่อยู่ครับ ซ้ายอีกทีหนึ่ง ละเอียดมากครับบัวขาวขวาเจาะขาเข้าไป พยายามจะเกี่ยวให้ล้ม หางคิ้วด้านขวาของแฟรงค์นั้นมีเลือดซึมๆมาครับ
เริ่มบวมนิดๆครับไม่รู้ว่าโดนตอนไหนครับแต่ว่า เดินต่อไปครับแฟรงกี้ ยังคงเน้นหมัดชุดครับแต่ไม่โดนจะสักทีครับสำหรับแฟรงกี้จอร์จี้คนนี้บัวขาวตั้งรับสวน
8 ปีที่หายไปจากเมืองไทยนะครับ นี่เป็นการ comeback กลับมาอีกครั้งหนึ่งของบัวขาวครับ มาต่อยให้แฟนๆได้ชมที่ลานพระบรมรูปทรงม้า แล้วถ่ายทอดไปทั่วประเทศทางไทยทีวีสีช่อง 3 ครับ ขอบคุณทีมงานทุกท่านเลยครับเอาละครับหมดยกแรกพักแป๊บเดียวเดี๋ยวกลับมา ภาพช้ายกที่ผ่านมานะครับยกแรก วันนี้ค่อนข้างจะสุขุมแล้วก็ค่อนข้างจะละเอียดนะครับบัวขาวเดินเกมค่อยๆนวดเจาะขามีหมัดสลับเข้าไปโอ้โหนี่ความสะใจของแฟนๆครับ ดูครับเชียร์สุดใจขาดดิ้นเลยครับแมทธิวยก 2 ครับ
เชียร์สุดชีวิตครับเหมือนนักมวยสองคนนี้ก็สู้สุดชีวิตเหมือนกันครับ ยกสองรอบชิงชนะเลิศครับ เริ่มออกอาวุธกันมากขึ้นครับสำหรับบัวขาว ไม่ค่อยตั้งรับแล้วครับ แต่แฟรงกี้ก็ยังเดินเหมือนเดิมครับ
หลวงพ่อคูณบอกว่าความประมาทคือความตายครับบัวขาวไม่ประมาทครับวันนี้ เอาแล้วค่อยๆนวดขณะที่แฟรงค์จอร์จี้นั้นก็พยายามจะลุยจะสู้จะบวกนะครับ หางคิ้วขวานั้นเลือดซึมๆออกมาครับ แฟนๆอยู่กับสปอร์ตอาร์ตนะครับคุณนพพรวาทินไทยทีวีสีช่อง 3นี่คือมิติใหม่ของวงการมวยบ้านเราครับ เอาเรื่องของ sport entertain เอาเรื่องของแสงสีเสียงมาเติมเข้าไปแล้วบีบเกมให้เหลือ3ยกครับ ความสนุกก็มากขึ้นเข้มข้นมากขึ้นคิวนั้นยาวเหยียดไปถึงปี 2556 แล้วนะครับ
ความมันความกระชับนี่เต็มที่ครับในไทยไฟท์3ยกรอไม่ได้ บัวขาวจะหักล้มแต่ว่าไม่ได้ครับความแข็งแรงของจอร์จี้ก็ยังดี ครับ แฟรงกี้ก็ซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์สองพี่น้องเช่นกันครับ ที่เดียวกับค่ายไม่รู้ว่าค่ายเข้มครับไม่รู้ว่าเข้มนี่สอนเทคนิคอะไรพิเศษหรือเปล่าครับ ถ้ามีก็คงจะต้องดึงออกมาให้หมดในวันนี้เพราะว่าเจอบัวขาวนี่เหนื่อยแน่ ความเก๋าฝีมือของคนนี้ครับ Black Gold เป็นที่รัก
ดับ .com เจาะเข้าไปครับ ที่ซ้อมอยู่ที่8 ริ้วชาเชิงเทรากำลังกับโรจัน นี่ครับสปิริตครับ วิญญาณของนักสู้ครับไม่ ชาร์จไม่ซ้ำนะครับ เป็นคุณสมบัติที่ดีของนักกีฬาครับนี่ครับไม่เอาเปรียบคู่ต่อสู้วางกันแบบแม่นๆ เลาะไปเรื่อยๆครับบัวขาวมีซ้ายกระแทกแล้ววนไปแล้ววางซ้ายอีกทีหนึ่ง แทงซ้ายอีกดอกหนึ่ง ซ้ายผ่านตลอดครับแมทธิว
ยังยิ้มอยู่ครับจอร์จี้แต่โดนบ่อยๆก็ไม่ไหวนะครับ เขาเข้าหน้าท้องเต็มๆครับสุดได้เหมือนกัน ย้ำกันไปแข้งซ้ายออกครับ
โอ้โหชุดนี้จัดหนักเลยครับบัวขาว มาเต็มๆครับลำตัวปลายคางครับแล้วแทงซ้ายอีกดอกหนึ่งจอร์จี้ดูเหมือนจะช้าลงครับ โอ้โห รอบรองนั้นยกที่3ฟันศอกคู่ต่อสู้หลับกลางอากาศ โอ้โหดูครับมาแล้วครับท้องก่อนลำตัวไม่ต้องระวังมีศอกสู้ครับจอร์จี้เกี่ยวแม่ ไม่ซ้ำเหมือนกันครับ จิ้มท้องคู่ขาแทง กดแขนไว้ไม่ให้คู่ต่อสู้นั้นขึ้นคอครับ กรรมการปิยะเหล็กสุดใจแยกออกมา ขึ้นคางครับยกที่2เราเห็นแล้วฮุกซ้ายของบัวขาวเริ่มจะทำงานครับเริ่มจะมั่นใจครับบัวขาวอ้าวแล้วครับเนียนตาครับอย่างนี้ พักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาครับ ภาพช้ายกที่ผ่านมาครับ ยกนี้นึกอะไรได้อย่างนั้นครับแฟรงค์จอร์จี้นึกแข้งได้แข้งนึกเข่าได้เข่านึกศอกได้ศอกโอ้โหผู้หลักผู้ใหญ่นี่ในวงการมอเตอร์สปอร์ตบ้านเราครับชอบใจครับ
มีจังหวะสวยๆเยอะเลยครับสำหรับบัวขาวในยก 2 ที่ผ่านมาครับ แต่ว่ายังเหลืออีก1ยกครับ ในรอบชิงชนะเลิศ
ยกนี้ถ้าโดนหมัดแฟรงค์จอร์จี้หลับนี่จบข่าวช่อง3เลยนะครับแมทธิว
ประมาทไม่ได้จริงๆครับหมัดเดียวทุกอย่างเปลี่ยนได้ครับเกมพลิก ความใหญ่ความหนักของโจจี้
นี่ครับความภาคภูมิใจของคนไทยเราในฐานะคนวงการมวยครับ เป็นการส่งเสริมเป็นการอนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทย นำเอาเรื่องของ sport entertain แสงสีเสียงศิลปินครับ มาประยุกต์ปรุงแต่งเข้าไปลดกฎกติกาลดเกมให้แคบลงครับ เพื่อให้กว้างมากขึ้นนะครับเริ่มจะโชว์แล้วครับบัวขาว มีถีบหน้าบาทาลูกพักแฟรงค์จอร์จี้ก็ต้องยอมรับว่าหัวใจนี่สุดยอดจริงๆครับสู้เพื่อภรรยาครับรายนี้กล้าบวกกล้าแลกนะครับไม่เกรงศักดิ์ศรีบัวขาวเลยครับ
หัวใจนี้เห็นกันตั้งแต่รอบรองชนะเลิศครับที่หน้าช้ำหน้าแดงไปหมดนะครับ แต่ว่ายังเดินต่อไปในยกที่ 3 แล้วก็คว้าชัยชนะได้ ในรอบชิงชนะเลิศต้องดูว่าจอร์จี้จะได้แค่ไหน แต่ว่าบัวขาวดูเหมือนจะได้เปรียบขึ้นมานะครับ จังหวะสวยๆ ดักเตะดักแทง
เชื่อเหลือเกินว่าความภาคภูมิใจของแฟรงค์จอร์จี้นั้นก็คงจะมีความสุขเหมือนกันแหละครับได้เจอกับต้นตำรับอย่างบัวขาวสุดยอดของมวยไทยเมืองไทยเป็นนักมวยที่ค่าตัวแพงที่สุด
ลูกทีบ
ในเมืองไทยแล้วครับ นี่ครับ มวยไทยนั้นประกอบเป็นอาชีพได้นะครับเลี้ยงชีพเองได้การกีฬาให้การสนับสนุน เรียนรู้เพื่อป้องกันตัวเองก็ได้นะครับตอนนี้สุภาพสตรีมาเรียนมวยไทยเยอะครับ
เป็นไอดอลของหลายต่อหลายคนนะครับ ในประเทศของเราน้องๆ เห็นพี่บัวขาวทั้งหล่อทั้งล่ำฝีมือดีครับ อยากจะเป็นนักมวยเก่งๆ แบบนี้บ้างครับ ลองดูครับทางไทยไฟท์ของเรานี่จัดโครงการขึ้นมาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะมีโอกาสให้กับไม่ว่าจะเป็นใครในประเทศไทยนะครับ เข้ามาชกในไทยไฟท์ได้ครับ ลองติดตามข่าวได้ที่ www.thaifight.tv เลยครับ
ปลายยกแล้วนะครับ สถานการณ์นั้นก็ค่อยๆ ผ่อนคลายความกดดันลงไปครับ แม้กระทั่งบัวขาวเองก็ยังไม่ประมาทนะครับขณะที่แฟรงค์จอร์จี้นั้นเดินเกมพยายามจะทิ้งหมัดเป็นไพ่ใบสุดท้ายครับ ถ้าบวกหล่นก็เป็นเรื่องนะครับแม่เสียวไส้ครับช็อตนี้เอาละครับบัวขาววางขวาอย่างโอ้ยศอกทัดมาลาเข้าไปครับพังงะเลยครับแฟรงค์จอร์จี้เพลินไปนิดนึงครับ เอาละครับบัวขาวพยายามจะเร่งเอาใจเหมือนกัน ซ้ายกินขวาซ้ายอีกดอกหนึ่ง แฟรงค์ก็ไม่ยอมครับนี่ครับวิญญาณนักสู้ สมศักดิ์ศรีครับคู่ชิงชนะเลิศ รุ่น170กิโลกรัม ล็อกเอาไว้ครับบัวขาว เอาละครับหมดยกสุดท้าย บัวขาวเองก็ทรุดก้มลงกราบนะครับ เล่นเอาแย่เหมือนกันครับ เจ้าดำ .com นะครับนักมวยจากจังหวัดสุรินทร์ นี่เป็นไฮไลท์ภาพรวมๆครับ ช็อตเด็ดของช่อง 3 ดูจังหวะเล่นพับนอก แล้วบวกด้วยช็อตนี้นะครับและแทงเข่าซ้ายลอยเข้าไปนี่ครับถัดมาลาลูกนี้ครับพังงะเลยครับ แฟรงค์ชอชี่ เจาะพับในเข้าไปครับ สมศักดิ์ศรีครับแมทธิว
เหนื่อยทั้งคู่นะครับ ในรอบชิงชนะเลิศนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอดูผลเป็นทางการครับ จาก แชมป์บนเวทีครับ
ช่วงนี้พบกับน้องแชมป์พีรพลบนเวทีเชิญครับ
คะแนนอยู่ในมือผมแล้วครับ The winner and Thai Fight 2011 Junior Middleweight Champion is Buakaw Por Pramuk.
ว่าเป็นสำคัญของวงการมวยไทยจริงๆครับเป็นหน้าหนึ่งที่ต้องบันทึกเอาไว้ วันที่มีความหมายที่สุดสำหรับ พี่น้องชาววงการหมัดมวยครับ ในนามของคุณนพพรวาทินในนามของสปอร์ตอาร์ต ในนามของไทยทีวีสีช่อง 3
แชมป์ไทยไฟ Buakaw Por Pramuk
ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสำนักพระราชวังสนามเสือป่ากองบัญชาการตำรวจนครบาล บริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับบริษัทตีเพชรอีซูเซลจำกัด กลุ่มบริษัทคิงพาวเวอร์ครับ บริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์จำกัด การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับผลิตภัณฑ์ 3K จำกัดและก็สถานีวิทยุไทยทีวีสีช่อง 3รวมถึงผู้บริหารของ สยามอ้อมน้อยด้วยนะครับพักชมโฆษณาสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ